แบบฝึกหัด 4.4 หน้า 118 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 3 ร้านค้าติดราคาไฟฉายกระบอกหนึ่ง 950 บาท ขายให้ลูกค้า 608 บาท ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ วิธีทำนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องหาก่อนว่าร้านค้าลดราคาไฟฉายกี่บาท โดยนำ 950 ลบด้วย 608 นะคะ ร้านค้าลดราคาไฟฉาย 950 ลบ 608 ได้เท่ากับ 342 บาท ต่อไปนะคะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ร้านค้าติดราคาไฟฉาย 950 บาท ลดราคา 342 บาท ถ้าร้านค้าติดราคาไฟฉาย 1 บาท ลดราคา 342 ส่วนด้วย 950 ถ้าร้านค้าติดราคาไฟฉาย 100 บาท ลดราคา 100 คูณด้วย 342 ส่วน 950 0 กับ 0 ตัดทอนได้นะคะ ต่อไป 10 กับ 95 ตัดทอนได้โดยใช้สูตรคูณแม่ 5 5 คูณ 2 ได้ 10 5 คูณ 1 ได้ 5 9 ลบ 5 เหลือ 4 เป็น 45 5 คูณ 9 ได้ 45 ต่อไป 19 กับ 342 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 19 นะคะ 342 หาร 19 19 คูณ 1 ได้ 19 34 ลบ 19 เหลือ 15 ดึง 2 ลงมาเป็น 152 19 คูณ 8 นะคะ 9 คูณ 8 ได้ 72 ใส่ 2 ทด 7 8 คูณ 1 ได้ 8 บวก 7 เป็น 15 ได้ 152 ดังนั้นนะคะ 342 หาร 19 ได้ 18 นะคะ ก็จะเหลือ 2 คูณ 18 ส่วนด้วย 1 ได้เท่ากับ 2 คูณ 18 ได้ 36 ดังนั้น ร้านค้า ลดราคาไฟฉาย 36% ตอบ 36% นะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ร้านค้าติดราคาโคมไฟ 3,800 บาท ขายให้ลูกค้า 2,850 บาท ร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใด วิธีทำ ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องหาก่อนว่า ร้านค้าลดราคาโคมไฟกี่บาทนะคะ โดยนำ 3,800 ลบด้วย 2,850 ร้านค้าลดราคาโคมไฟ 3,800 ลบ 2,850 เท่ากับ 950 บาท ต่อไปนะคะ เราจะหาว่าร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใดนะคะ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ ร้านค้าติดราคาโคมไฟ 3,800 บาท ลดราคา 950 บาท ถ้าร้านค้าติดราคาโคมไฟ 1 บาท ลดราคา 950 ส่วนด้วย 3,800 ถ้าร้านค้าติดราคาโคมไฟ 100 บาท ลดราคา นำ 100 นะคะ คูณด้วย 950 ส่วน 3,800 0 กับ 0 ตัดทอนได้นะคะ ก็จะเหลือ 950 ส่วนด้วย 38 950 กับ 38 ตัดทอนได้นะคะ ใช้สูตรคูณแม่ 2 ก่อนนะคะ 2 คูณ 1 ได้ 2 3 ลบ 2 เหลือ 1 เป็น 18 2 คูณ 9 ได้ 18 2 คูณ 4 ได้ 8 9 ลบ 8 เหลือ 1 เป็น 15 2 คูณ 7 ได้ 14 15 ลบ 14 เหลือ 1 เป็น 10 2 คูณ 5 ได้ 10 เหลือ 475 ส่วนด้วย 19 นำ 475 หาร 19 ดูนะคะ 19 คูณ 2 ได้ 38 ลบกันเหลือ 9 ดึง 5 ลงมานะคะ 19 คูณ 5 ค่ะ 5 9 45 ใส่ 5 ทด 4 5 1 5 บวก 4 เป็น 9 ได้ 95 นะคะ ดังนั้น 475 หาร 19 จะเหลือ 25 ก็จะได้เท่ากับ 25 บาท ดังนั้น ร้านค้าลดราคาโคมไฟ ร้อยละ 25 คำตอบนะคะ ร้อยละ คำตอบนะคะ ร้อยละ 25